แล้วก็การศึกษาของเราจะมีแผน A แผน B หรือว่าแผนกแผนขอนะฮะแผนกก็คือไม่ต่างอะไรกันมากทำ thesis แล้วก็เรียน coursework อาจจะน้อยลงไป น้อยลงไปกว่าแผน B ซึ่งทำ project หรือที่เรียกว่า Independent Study เรียกสั้นๆว่า IS is ไม่ใช่ IS พอนะก็จะมีแค่ 6 หน่วยกิตส่วน thesis นั้น 15 หน่วยกิตเพราะนั้น thesis นั้นถ้าใครทำ thesis จะเรียน coursework น้อยลงไป 9 หน่วยกิตหรือ2 3 วิชานะ3 วิชาฮะ แล้วก็นี่คือวันที่สำคัญนั่นรูปสวยมากเลย เป็นรูปวาดนะไม่ใช่รูปถ่ายไม่ใช่แฟนผมหรอก <laughs> วันสำคัญนะฮะเราสมัครถึงวันที่ 21 กันยายน แล้วก็ มีวันสอบซึ่งตอนนี้เลื่อนนิดนึงฮะเลื่อนขอเป็นวันที่ 5 ตุลาคม เราดูฤกษ์งามยามดีมาแล้วว่าทุกคนที่สอบวันนั้นจะสอบได้ เลยเลื่อน แล้วก็สมัคร TU Get ถ้าใครจะต้องสอบนะฮะนี่จะเป็นโอกาสที่จะสอบนี่จะเลยมาแล้วนิดนึงสิงหากันยาเพราะนั้นอีกครั้งหนึ่งก็คือต้องรีบแล้วเหลือครั้งเดียวสำหรับที่จะทันการสมัครนะ26 ตุลาคม นะฮะ ก็ ถ้ามีปัญหาอะไรเรื่อง TU Get เราลองปรึกษากันได้นะฮะโอเคนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องที่ ผมจะอยากจะ เกริ่นให้ทราบเรียกว่าเกริ่นนะพูดหมดวันนี้ก็ไม่หมด อยากจะให้วัฒนธรรมไทยซึ่งแข็งแรง อย่าไปแข่งเทคโนโลยีไปแข่งทางด้านธุรกิจกับประเทศอย่างมหาอำนาจเลยวัฒนธรรมไทยเราไม่มีใครแข่งกับเราได้ นำไทยไปในทุกองค์กร องค์การ นะฮะ แล้วก็ ทำอนาคตของเราให้มีแต่วัฒนธรรม culturize our future เราต้องเป็นคนมีวัฒนธรรมนะฮะ แล้วก็ เราทำไมฮะ3 generation จับมือกัน เดินเข้าสู่หาแสงสว่างไปข้างหน้าที่ทุ่งหญ้าอันงดงามนี่คำว่า culture ก็คือความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหม agriculture horticulture ใช่ไหม พวก culture ก็คือพวกที่สร้างความเติบโตสร้างอุดมสมบูรณ์นี่คือทุ่งหญ้าที่สวยงามเขียวขจีแล้วเรากำลังมุ่งไปหาแสงสว่าง จงจับมือกันและก้าวไปสู่อนาคตอย่างกล้าหาญ เราต้องกล้านะ ไม่งั้นวัฒนธรรม consumerism มาตีหมดแล้วก็ ไปสู่แสงสว่างแล้วก็ ขอบคุณ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะท่านดร.ธนภัทรชัยสันติกุลวัฒน์นะคะผู้อำนวยการหลักสูตรซึ่งมาให้ทั้งรายละเอียดแล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมหลายๆเรื่องนี่เป็นเรื่องที่เราไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะคะ ลำดับต่อไปนอกจากเรื่องของหลักสูตรแล้วเรายังมีตัวอย่าง นะคะของการประยุกต์ใช้ศาสตร์ของการบริหารงานวัฒนธรรมกับชีวิตจริง นะคะโดยหลายๆท่านคงจะเห็นแล้วว่าธีมของการเสวนาวัฒนธรรมในวันนี้คือเรื่องของ Culturnovation ผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมกับนวัตกรรม สองสิ่งนี้มันผสมกันได้อย่างไรนะคะ คงจะต้องให้ท่านวิทยากรของเราในวันนี้ขึ้นมาบอกเล่านะคะโดยประเด็นของเราในวันนี้คือเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการจัดการพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้วิทยากรของเราเราภูมิใจท่านมากค่ะเพราะว่านอกเหนือจากท่านเป็น Content และ Copywriter Manager ของบริษัท Pico แห่งประเทศไทยนะคะท่านยังเป็นศิษย์เก่าของหลักสูตรการบริหารงานวัฒนธรรมนะคะท่านเรียนบริหารวัฒนธรรมรุ่นที่2นะคะแล้วก็ได้จบออกไปทำงานด้านการออกแบบนิทรรศการและพิพิธภัณฑ์ผลงานล่าสุดของท่านหลายๆคนคงทราบนะคะคือพิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยามที่นั่นเป็น ตัวอย่างของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีกับงานวัฒนธรรมได้อย่างดีเยี่ยมนะคะวันนี้ท่านมาพร้อมกับทีมงานอีกคนนะคะคือคุณออนอนง รุ่งวิไลเจริญผู้ช่วยผู้จัดการจากบริษัทพิโก้ไทยแลนด์นะคะเดี๋ยวลืมบอกกล่าวชื่อ ของท่านไปนะคะท่านคือคุณดวงฤทธิ์แค้วปลอดทุกข์นะคะศิษย์เก่าบริหารวัฒนธรรมรุ่นที่2โดยการดำเนินรายการงานเสวนาวัฒนธรรมครั้งนี้นะคะจะดำเนินรายการโดยผู้ที่หลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะคะเพราะว่าท่านเป็นทั้งอาจารย์ประจำคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รวมทั้งเป็นพิธีกรอยู่ที่สถานีโทรทัศน์ช่อง 9 อสมทด้วยนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.การดีเรียวไพโรจน์ดิฉันก็ขอมอบเวทีต่อให้กับผู้ดำเนินรายการเลยเชิญค่ะ